สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาก้อยเห็ดเผาะสู่กินจ้าพี่น้อง ตอนนี้เราใส่ข้าวคั่วกับผงมหัศจรรย์ไปแล้ว ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ บัดนี้เราจะมาใส่พริกป่น พริกป่น พริกป่นป่นเอง พริกป่นป่นเอง ปิดไว้ก่อน แล้วก็บีบบักนาวใส่พี่น้อง บีบบักนาวใส่ มักส้มบีบหลาย มักบ่ส้มก็บีบน้อย แต่ว่าสาวเปิ้ลมักกินส้มนะ ใส่อีกเปียงหนึ่งก่อน แล้วก็ตามด้วยปิดไว้ ปิดแบนไว้ ตามด้วยน้ำปลาร้าหยอด หยอดน้ำปลาร้าเพื่อความเข้มข้นพี่น้อง อืม หอม เป็นตาแซ่บแท้หอมหอมหอมข้าวคั่วจ้ะ ใส่ต้นหอมเข้าไป ใส่ต้นหอมเข้าไปจ้า พี่น้อง อันนี้เมนูหัดเห็ด เมนูเพิ่งทำ เป็นไดพี่น้องจ๋า อืม เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ก้อย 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 ก้อยแนวบ่มีเลือด <laughs> มันสิแซ่บบ่น้อ แต่ว่าก้อยส้มเด้พี่น้องเอ้ย ให้ซิมก่อนเด้อ อืม ได้ค่ะ รอบเดียวเลยแซ่บ มา อืม รอบเดียวผ่านเลยจ้ะ บ่ได้ปรุงเพิ่มเลย แซ่บแล้ว แต่ว่า เป็นไงพี่น้อง